สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ เป็นดวงความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ช่วงนี้ YouTube ก็อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยโปรโมทนะคะ บางทีช่องของอาจารย์ที่มีคลิปน้อยๆนะคะอาจจะไม่ค่อยได้ ขึ้นฟีดมาเห็นนะคะ มาเจอกับทุกท่านนะคะ เพราะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะคะ ชาวธนูนะคะ แล้วก็ชาวส่องด้วย สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักในภาพรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความรักรวมๆทั้ง 3 สถานะนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ สามารถคลิกดูได้ ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครจะ ดูดวงส่วนตัว สามารถ ดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ แอดไลน์มาได้ NHOINA นะคะ ชาวธนูพลังงานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะตกใจกับพลังตรงนี้นะคะ indecisive นะคะ I know my inability นะคะ to make a decision hurt you นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานของความรู้สึก ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ หรือมีความไม่เชื่อมั่นในตนเอง หรือเกิดจากการพะวักพะวงอะไรบางอย่างที่มันอาจจะทำร้าย กันและกันในความรักครั้งนี้นะคะ Damage โอ้โห We are both hurting from this มีปัญหามีอุปสรรคอะไรบางอย่างในความรักของคุณนะคะ มีเรื่องอะไรที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันในเรื่องของความรู้สึก หรือว่าในเรื่องของความเสียหายอะไรบางอย่างที่จะ อาจจะทำให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณและเขานะคะ หรือในชีวิตคู่ของคุณนะคะ มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมันมีปัญหา มีความแตกหัก มีปัญหาที่เหมือนกับว่า อาจจะ ไม่ได้มีความสุข แต่ก็ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะเลิกลากันหรือเปล่า มันยังดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะ toxic นะคะ ตรงนี้นะคะ หรือคุณก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ หรือใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่า หรือควรที่จะ พอแค่นี้นะคะ Absence นะคะ I feel like a part of me is missing without you โอ้โห ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ส่วนหนึ่งของฉัน มัน ขาดหายไปถ้าไม่มีคุณ โอ้ มันเป็นความรู้สึกที่มันสองจิตสองใจนะคะ เหมือนกับใจหนึ่งรู้สึกว่าความรักก็ทำร้ายเรา แต่ถ้าเราขาดเขาเหมือนเราก็อยู่ไม่ได้นะคะ มันก็เลยจำทนอยู่ใน เรื่องราวของความรักสภาวะจำยอมแบบนี้นะคะ หรือถึงแม้ว่ามันอาจจะมีการ ทำร้ายจิตใจกันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหาย แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังยอมทนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ โอ้ย my god <laughs> นะคะ โอเค พลังงานเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์ขออภัยถ้าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่โรแมนติก เพราะว่าอาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ธนูนะคะ ถ้ายังไหวไปต่อกัน <laughs> นะคะ ธนูไหวอาจารย์จะไม่ไหว นะคะ อยากจริงๆอ่าน อยากอ่านความรักแบบโรแมนติกนะคะ แบบของพิจิก <laughs> นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไพ่ขึ้นมาอย่างนี้ อาจารย์ก็ต้องอ่านตามนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าพลังงานไพ่ทาโร่อาจจะเหมือนกับ หักมุมก็ได้นะ อาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้ร้ายอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเหมือนกับต้นร้ายปลายดีก็ได้อะ <laughs> มาลุ้นกันอ่ะใบแรก The World ค่ะ ความรักของคุณอาจจะเป็นความรักทางไกลนะคะ ความรักที่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ ความรักที่อยู่ไกลกันก็ได้ โอ้โห โอ้ Tower นะคะ มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่ค่อนข้างหนักมากๆในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวขอดูต่อนะคะว่า Tower จะมาพร้อมกับอะไรนะคะ Tower กับ Damage ไปด้วยกันเลยนะคะ พลังงาน ราชินีไม้เท้าพลังงานของคุณเลยนะคะ ชาวธนูหรือกับชาวธาตุไฟด้วยกันค่ะ เมษสิงห์ธนูก็ได้ มาลุ้นกันต่อนะคะ The Sun ค่ะ ก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามานะ The Sun นะคะ ยังไงยังไง เดี๋ยวขอดูซิว่าจะยังไง สี่ดาบค่ะ อัศวินดาบนะคะ พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลค่ะ 10 เหรียญนะคะ ราชาถ้วยค่ะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกเข้ามานะคะ ทีนี้ The World ตัวนี้มันอาจจะหมายความว่าตอนนี้ชาวธนูไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะคะ แต่งงานมีครอบครัวแล้วกับคนไกลกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนไทยด้วยกันแต่ว่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ ไกลบ้านเกิดเมืองนอนก็ได้ พลังงานของความรักครั้งนี้นะคะ จะรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ของ10เหรียญขึ้นมานะคะ บางคู่น่าจะอยู่ด้วยกันแล้ว หรือว่าแต่งงานกันไปแล้วนะคะ หรือเป็นคู่ที่เหมือนกับ ทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ เพราะว่า The Sun เนี่ยมันเป็นความรักที่มีการพึ่งพาอาศัยหรือทำธุรกิจทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ทำให้ชีวิตมันมีความเจริญก้าวหน้าขึ้น แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจกัน Tower ที่ทำให้เหมือนกับว่า ในวันนี้ภาพ ที่คนทั่วไปเห็นคุณกับคนรักเนี่ยอาจจะดูเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะคะ หรือเป็นคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลบุญหนุนนำนะคะ หรือเป็นคู่ที่มีชื่อเสียงเป็นครอบครัวที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ มีคนรู้จักเยอะนะคะ มีความร่ำรวยหรือเป็นผู้มีอิทธิพลก็ได้นะคะ10เหรียญ The Sun ตรงนี้ แต่เบื้องลึกนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย Tower มันเกิดขึ้นแสดงว่ามันมีปัญหาอะไรที่เหมือนกับ จุดที่มันแตกหักมาแล้ว แต่ว่ายังพยายามที่จะ ไปต่อกันนะคะ เนื่องด้วย ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของมีธุรกิจมีอะไรบางอย่างร่วมกัน หรือมีชื่อเสียงต้องอาศัยชื่อเสียงที่จะ ในเรื่องของเล่นการเมืองหรือทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะเนี่ยเพราะว่า มันเป็นความรักที่ Tower นะคะ เกิดปัญหานะคะ แล้วมันก็เหมือนกับตอนนี้สี่ดาบ ปัญหามันยังอยู่ไหมสี่ดาบเหมือนกับคนที่เหมือนกับเป็นไข้ต้องหยุดพักต้องนอนพักนะคะ เพราะนั้น ความรักของชาวธนูเหมือนกับคนที่เป็นไข้ใจอะนะคะ ถึงมันเหนื่อยมันเบื่อมันท้อมันล้ายังไง แต่มันก็รู้สึกว่า มันยังต้องไปต่อด้วยกัน นะคะ อาจจะเพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างในชีวิตคู่ของคุณทั้งสองคนก็ได้นะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมอ่ะมันอาจจะเหมือนกับว่าราชาถ้วยเข้ามาแล้วนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจอะไรกันบางอย่าง หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ หรือเจอปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งกลับมาดูแลกลับมาให้ความเห็นใจให้ความเอาใจใส่มากขึ้นนะคะ ลดอีโก้ของตัวเองลง เดี๋ยวขอมาดูกันนะคะว่ายังไง ดูมันเป็นอะไรที่มันกับมีเหตุที่จะต้องยื้อไว้กับความรักครั้งนี้นะคะ ชาวธนู ขอดูต่อนะคะ 9เหรียญค่ะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องธุรกิจจริงๆนะคะ มีไพ่8โอ้โหเงินมานะคะ8เหรียญ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า 1เหรียญ โอ้ ทำไมมีแต่เงินชาวธนู <laughs> คุณเป็นคู่ที่แบบว่า เหมือนกับช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวมาหรือเปล่านะคะ เราก็ คือมันไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะคะ อาจจะเหมือนกับมีสินทรัพย์มีอะไรที่ทำมาแล้วถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งแยกไป มันก็เหมือนกับ ไม่สามารถที่จะหาเงินได้เท่านี้ ได้เท่ากับอยู่ด้วยกัน2คนก็ได้นะคะ Lover แล้วก็ Strength นะคะ โอ้มีแต่เงิน <laughs> ทำไมอาจารย์เปิดได้แต่เหรียญ <laughs> ยังไงนะคะ 6ถ้วย อ๋อ โอเคเลยนะคะ โอเค <laughs> โล่งเลยนะตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ตอนนี้ทำตัวเหมือนโสดแล้วนะคะ 9เหรียญนะคะ แต่ช่วยกันทำมาหากินนะ เพราะไพ่ครอบครัวมันขึ้นนะคะ แต่เหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกันในเรื่องของแบบมีเพศรส มีเซ็ก มีอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันเพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตครอบครัว อยู่ด้วยกันเพื่อดูแลลูก จนลูกจะโตก็ได้นะคะเนี่ย อัศวินถ้วยลูกก็เริ่มโตแล้วนะคะ เหมือนกับบางคู่มันเป็นความรักที่มีความรักนะ แต่ว่าความรักอันเนี้ยมันอาจจะเหมือนกับเป็นความรักที่เกิดมาในช่วงที่รักกันใหม่ๆนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่ามันมีจุดอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้ตัวคุณเองอ่ะหวนคิดถึงความหลังนะคะ สมัยรักกันใหม่ๆนะคะ หรือปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณได้เจอได้เผชิญมาด้วยกันนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ย6เหรียญ6ถ้วย นี่คือเหมือนกับว่า มันพยายามมีการกลับมาให้โอกาสนะคะ กลับมาเอาใจใส่ดูแลกัน กลับมาให้อภัยกันกับบางเรื่อง ที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายเนี่ย อาจจะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจมาในอดีตก็ได้นะคะเนี่ย มีการรำลึกความหลังหรือว่าอะไรบางอย่าง มันเจออะไรที่เหมือนกับเป็นภาพความทรงจำที่ดีร่วมกันแล้ว เหมือนกับว่าถ้าจะอยู่ในสภาพ ความรักที่มัน toxic อย่างนี้ต่อไปอะนะคะ มันก็เหมือนกับอึดอัดเหลือเกิน มันก็รู้สึกเหมือนกับไม่ดีนะคะ รวมถึงคนรอบข้างอาจจะเป็นลูก คนใกล้ตัวเพื่อนนะคะ ญาติพี่น้องคนในครอบครัวทุกคนก็จะอึดอัดไปกับเราด้วยนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เหมือนกับมันมีช่อง <laughs> ให้อากาศเข้า ให้ระบายควัน ให้ระบายความร้อนอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเหมือนกับมีคนพยายามเข้ามาเยียวยา เข้ามาเป็นกาวใจ เข้ามาทำให้คุณนึกถึงความรักความสัมพันธ์ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือเคยลำบากร่วมกันมาก่อนก็ได้นะคะเนี่ย 6เหรียญ6ถ้วยนะคะ เหมือนกับจะมีความรู้สึกดีๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆที่ทำให้กันในอดีตเนี่ยมันกลับมามากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะโอเคไหม <laughs> นะคะ โอ๊ยเหนื่อยกับตรงนี้มากนะคะ ชาวธนูอาจารย์ก็ลุ้นไปกับชาวธนูด้วยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่า บทสรุปความรักของชาวธนูในช่วงนี้จะเป็นยังไง ว้าว The Star มาค่ะ 7ถ้วยนะคะ 10ไม้เท้าค่ะ โอ้โห เด ราชินีดาบนะคะ Temperance นะคะ พลังงานชาวธนูขึ้นมา ขอดูอีก1ใบ Empress นะคะ โอเคเลยนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันกลับมาพยายามปรับเปลี่ยนตัวเอง พยายามให้ความรักตรงนี้มันมีความหวัง มันมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณจะไปร่วมกันนะคะ เช่นบางคู่อาจจะเหมือนกับว่าการทำธุรกิจขยับขยายนะคะ ให้ไปตามเป้าหมายที่ฝันไว้ร่วมกันนะคะ หรือการสร้างครอบครัวให้อบอุ่นสมบูรณ์แบบร่วมกัน หรือการช่วยกันดูแลลูกจนเจริญเติบโตก้าวหน้ามีอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะ แต่เหมือนกับ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยนะคะ ในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของชู้สาว เรื่องของ การที่จะกลับมาแบบสวีทกันเนี่ย มันเหมือนกับ มันยังมีกำแพงอะไรบางอย่างที่คุณสองคนน่ะ เหมือนกับ คือปิดกั้นเอาไว้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ปิดกั้นเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะเหมือนกับ เคยนอกใจหรืออะไรบางอย่างนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากที่จะ กลับมา มีความรักในแบบหนุ่มสาวแล้วนะคะ แต่มันเป็นความรักในแง่ของ มีความรับผิดชอบ มีภาระผูกพันอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ หรืออยู่ด้วยกันเพื่อเป้าหมายที่ดีของชีวิตระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันก็ยังดำรงต่อไปนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ Temperance กับ Empress มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ก่อนหน้านี้อาจจะเหมือนกับ คือเคยแรงเคยโกรธ ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมาในการที่เหมือนกับว่าดูแลเอาใจใส่ในฐานะของ คนที่ ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ แต่อาจจะ ดูแลในฐานะ ของหน้าที่นะคะ หน้าที่ภรรยา หน้าที่สามี หน้าที่คนรักนะคะ มันเหมือนกับเป็นความรักที่เปลี่ยนแปลงไปในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันไม่ได้กลับมาถึงกับหวานชื่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามันก็ยังลบในเรื่องของความรุนแรงในการที่จะปะทะ ในการที่จะทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรกันนะคะ เพียงแต่10ไม้เท้าที่มันขึ้นมามันเป็นอุปสรรคก็คือยังมีเรื่องอะไรในใจที่เหมือนกับมันยังไม่หายโกรธหรือเปล่านะคะ หรือมันยังไม่สามารถเคลียร์ใจได้หมด 100% ก็ได้นะคะ มันอาจจะยังต้องรอการเปลี่ยนแปลงที่ดี หรือมันค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวธนู ประมาณนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคม แต่ว่าก็น่าจะเหมือนกับมันเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ขอมาดูว่าความรู้สึกของคนรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะคะ ราชาเหรียญด้วย หรือเขาก็ช่วยกันกับคุณในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มีความมุ่งมั่นในการที่จะเหมือนกับ มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ 8เหรียญ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ 10เหรียญ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ มันมีความเกี่ยวข้องกันคือแต่งงาน เพื่อ เงินต่อเงินเพื่อผลประโยชน์นะคะ ในเรื่องธุรกิจในเรื่องอะไรบางอย่างด้วยหรือเปล่านะคะ มันขึ้นมาแต่เงินตลอดเลย อันนี้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ ไม่ใช่ชุดเดิมแต่มันก็ยังขึ้นเป็นเหรียญตลอด เป็นเงินตลอด แล้ว4ใบคือเหรียญหมดเลย หรือเป็นตระกูลใหญ่กับตระกูลใหญ่ <laughs> มาแต่งงานกันนะคะ หรือผู้มีอิทธิพลมาแต่งงานกันเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อเชิงธุรกิจนะคะ เป็นความเห็นชอบจากผู้ใหญ่หรือเปล่า มันจะมีไหมที่เป็นการแต่งงานแบบคลุมถุงชนน่ะ จะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นประมาณนี้ได้ สี่ถ้วยนะคะ เพราะสมัยปัจจุบันแล้ว <laughs> นะคะ ใครรู้ตอบอาจารย์มาด้วย 6ไม้เท้านะคะ 7ไม้เท้า และไฮโรแฟนต์ ทีเนี้ยในความรู้สึกของเขาอะนะคะ ในการแต่งงานตรงนี้เขาเป็นคนที่อาจจะมองในแง่ของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป้าหมายชีวิตของเขานะคะ การสร้างครอบครัวให้แบบมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมนะคะ ไม่น้อยหน้ากว่าครอบครัวอื่นๆนะคะ ทีเนี้ยถ้าเหรียญมันขึ้นเยอะขนาดนี้คนนี้อาจจะเหมือนกับติดอยู่กับในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่นะคะ ขยันทำงานทำมาหากินมากๆนะคะ บางทีลืมสนใจในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ขาดความอบอุ่นใส่ใจในการดูแลในเรื่องของความรักนะคะ หรือเอาใจใครไม่เป็นเขาไม่เอาใจคุณหรือเปล่านะคะ ชาวธนูนะคะ คุณอาจเป็นฝ่ายต้องเอาใจเขาดูแลเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย 6ไม้เท้าเขาพยายามแก้ไขนะคะ เขาปกป้องเขาดูแลเราได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าพอเป็นเรื่องของความรักแล้วเนี่ยนะคะ เหมือนกับ เขาอาจจะเป็นคนที่แสดงออกไม่เป็นก็ได้นะคะเนี่ยเจ็ดไม้เท้าทำเป็นแต่งานทำแต่งานหนักชีวิตมีแต่งานบ้างงานมากเกินไป เป้าหมายคือมั่งคั่งร่ำรวยนะคะมันแบบ หายใจเข้าหายใจออกเป็นเงินมากเกินไปนะคะแต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนดีนะไฮโรแฟนต์นะคะคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่อดทนแล้วก็อยู่เคียงข้างเขามาตลอดนะคะเพราะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพยายามตอบแทนคุณก็คือเหมือนกับว่าสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะให้เกิดขึ้นในครอบครัวของทั้งคุณและเขานะคะหรือว่าเป็นลักษณะของการพยายาม พัฒนาตัวเองไปสู่สังคมที่ มัน อีกระดับหนึ่งนะคะมีความไฮโซมีชื่อเสียงมีอิทธิพลนะคะเพื่อเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับคุณก็ได้นะคะชาวธนู เหมือนกับในมุมมองของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ มันต้อง ร่ำรวยมันถึงจะมีความสุขมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะซึ่งอาจจะต่างกับคุณก็ได้นะคะ นะเพราะนั้นในช่วงเวลานี้เหมือนกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยในความคิดของเขาเนี่ยคุณน่าจะพอใจนะคะกับสิ่งที่เขาแบบพยายามสร้างพยายามหามาได้ด้วยความยากลำบากนะคะอารมณ์แบบนี้ มาดูความรู้สึกของชาวธนูกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ Temple โอพูดถึงธนูพลังของธนูก็มานะคะไพ่ประจำ ราศีธนูนะคะ Temperance นะคะ สี่ดาบ สองไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า เด็กถือถ้วยค่ะ สองถ้วยนะคะ อัศวินดาบค่ะ Lovers ไพ่ความรักมาอยู่กับชาวธนูหมดเลยนะคะอาจารย์รู้สึกว่า ชาวธนูคุณรักเขานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอดทนนะคะรอคอยหรือจำยอมเพื่อให้เขามีความสุขนะคะ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยคุณอาจจะอึดอัดคับข้องใจแล้วคุณพูดออกมาไม่ได้นะคะได้แต่อดทนแล้วก็พยายามปรับตัวพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆนะคะ เหมือนกับ คุณพยายามรอคอยนะคะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยความรักระหว่างคุณกับเขาน่ะมันจะมีอะไรที่แบบว่า ปรับเปลี่ยนมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีความรักที่โรแมนติก มีความรักที่อบอุ่นนะคะ ดูแลกันและกันมากกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าเขาดูสิ ถือดาบใส่เราตลอดเลย เขาเป็นคนที่ชอบควบคุมหรือเปล่านะคะ เป็นคนที่ชอบแบบ แสดง power เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ เป็นคนที่ เหมือนบังคับจิตใจเราให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ในสิ่งที่เขาเห็นว่าดี เห็นว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วชาวธนูคุณก็อดทนยอมทำเพื่อเขาตลอดเลย เลเวอร์ เพราะคุณรักเขานะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่คุณไม่สามารถแบบตัดใจไปจากเขาได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ นะชาวธนูนะคะ มันดูอึดอัดนะคะ แต่เหมือนกับว่าในช่วงเวลาของเดือนกรกฎาคมเนี่ย สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันมีนิมิตหมายมาในทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนเขาพยายามใส่ใจ ให้ความสำคัญกับเรามากขึ้น พยายามรับฟังเรานะคะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรเดีย ให้ความเข้าใจเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่มากเพียงพอ แต่คุณก็รู้สึกว่า มันดีแล้ว มันใจฟูแล้วนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าแค่อะไรเล็กๆน้อยๆ คำพูดเล็กๆน้อยๆของเขาที่อาจจะชมเรานะคะ หรืออาจจะเหมือนกับชมอาหารที่เราทำ หรือว่า ชม วันนี้เราแต่งตัวดีจังเลย อะไรแค่เนี้ย คุณก็ใจฟูแล้วอะ <laughs> นะคะ ชาวธนูนะคะ เพราะว่าคุณรักเขามาก แล้วก็คือเหมือนกับว่า ขอแค่การเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ดีวันละเล็กวันละน้อยนะคะ มันก็ทำให้คุณมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตคู่กับเขาฝ่าฟันปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวธนูนะคะ มีคำแนะนำอะไรให้กับชาวธนูไหม เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดนะคะ ไพ่คำแนะนำให้นะ The Star นะคะ โอ้โห ธนูจ๋า แฮงแมนมา ราชาดาบนะคะ 9 ดาบ ราชินีดาบ เหมือนกับชาวธนูนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ตรงนี้สิ่งที่คุณอดทนน่ะนะคะ เหมือนกับ มันไม่ใช่ไม่มีความหวังนะ มันยังมีความหวังอยู่ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ เพราะนั้นถ้าคุณยังมั่นคงกับเขารักเขาอยู่นะคะ คุณก็อาจจะเหมือนกับว่ายังต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความเป็นราชาดาบราชินีดาบนะคะ มีความแข็งแข็งใส่กันหรือบางทีเนี่ยอาจจะควบคุมอะไร ไม่ค่อยได้เกิดการปะทะกันบางอย่างขึ้นนะคะ แต่ว่าความเป็นเก้าดาบ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ เพราะนั้น The Star คือการปรับเปลี่ยนตัวเอง เริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะ เปลี่ยนที่ตัวเราก่อน แล้วเมื่อเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราแล้วนะคะ เนี่ย The Hangman นะคะ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลา เขาก็เหมือนกับว่า น่าจะพยายามปรับตัวเข้าหาเราแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะมันกลับมาดีขึ้นดีขึ้นอยู่ด้วยกันแบบ สงบนะคะมีความร่มเย็นไม่ได้เกิดการปะทะแล้วก็เหมือนกับว่ามีความเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะอารมณ์ประมาณนี้นะคะชาวธนูยังไงก็ ขอนะคะให้ชาวธนูนะคะได้เจอกับเรื่องราวดีๆในความรักนะคะหรือมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเข้าหากันทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะมีความอบอุ่นนะคะมีความดีต่อใจมากยิ่งขึ้นนะคะชาวธนูนะคะเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ดวงที่เป็นดวงงานเงินความรักนะคะดูได้ในช่องอีกช่องหนึ่งของอาจารย์นะคะนารีรดาทาโร่นะคะสำหรับช่องของอาจารย์หนอยแน่ขอเป็นความรักอย่างเดียวนะคะอาจจะมีเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรหรือเรื่องจิตวิทยาตามมานะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ